สวัสดีค่ะ ไผ่ที่เห็นคือไผ่ยักษ์ปักกิ่งค่ะ ตัวนี้เป็นหน่อแรกของปีนี้เลยนะคะ ฝนตกค่อนข้างดีค่ะ ในพื้นที่ของทางสวน เป็นไผ่อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่นิยมปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากลำต้นของเขานะคะ เนื่องจากว่าเป็นไผ่ที่ลำใหญ่ นอกจากใช้ประโยชน์จาก การทำเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะ ตัวนี้ ยังเป็นที่สนใจนะคะสำหรับท่านที่ชอบในเรื่องของการทำบั้งไฟ มีเข้ามาแวะเวียน ดูลำต้นไผ่ของทางสวนนะคะ เยอะมากแล้วก็ มาตัดลำนะคะ เพื่อไปทำบั้งไฟ จากการสอบถามนะคะ เนื่องจากว่าทางสวนก็ปลูกไผ่มาหลายปีพอสมควร เพิ่งจะ มีพี่ๆนะคะ จากอำเภอใกล้เคียงเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับ ลำต้นของไผ่เพื่อไปทำบั้งไฟ มีเข้ามา นำลำไผ่ไปใช้อยู่สองปีด้วยกันแล้วนะคะ จากปีแรกเข้ามาอยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ อารอบหนึ่งนะคะ ปีนี้เข้ามาสามรอบเลยนะคะ มีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่ที่เข้ามา บอกว่าไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะคะ เมื่อไปทำบั้งไฟ ลำของเขาจะมีความเหนียวนุ่มนะคะ ก็คือลำไม่แตก อันนี้เป็นหน่อใหม่ของปีนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบในเรื่องของไผ่ที่ลำใหญ่นะคะ หรือว่าไผ่ใช้ลำตัวนี้น่าสนใจเลยนะคะ เป็นไผ่ที่ลำต้นตรง อันนี้ทางสวน ไม่ได้ตัดแต่งนะคะ ก็คือเขาจะมี เขาจะแตกตาหน่อออกจากทางด้านล่าง อันนี้ก็ควรจะที่จะตัดทิ้งนะคะ หรือว่าขุดแยกเพื่อไปชำลงถุงได้นะคะ ก็จะต้องตัดแต่งลำต้นที่มีขนาดเล็กออกนะคะ เพื่อให้ ลำที่ใหญ่ๆนะคะ ได้สารอาหารเต็มที่ จะได้โตเต็มที่แล้วก็โตเร็ว มาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็คือลำลำแม่นะคะที่ ลำค่อนข้างที่จะใหญ่แล้ว อันนี้คือโดนตัดไปแล้วนะคะ เขาจะใช้ในช่วงของ อ่า โคลนต้นนะคะ เพื่อไปทำบั้งไฟ สำหรับท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยสอบถามได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง Youtube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ